กรมพลศึกษาจัดการประกวดโรงเรียนต้นแบบวิถีนันทนาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ว่าที่ร้อยตรีปราโมทเลิศจิตการุณผู้อำนวยการสำนักนันทนาการเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลโรงเรียนต้นแบบวิถีนันทนาการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะโดยมีบรรดาผู้บริหารจากกรมพลศึกษาคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้บริหารโรงเรียนสถานศึกษาต่างๆตลอดจนคณะครูนักเรียนกว่า สามร้อย คนค่ะเข้าร่วมกิจกรรมที่โรงแรมเดอะทวินทาวเวอร์กรุงเทพมหานคร สำนักนันทนาการกรมพลศึกษาจัดโครงการโรงเรียนต้นแบบวิถีนันทนาการเพื่อเป็นกลไกสำคัญในการผลักดันให้กิจกรรมนันทนาการกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบการบริหารจัดการภายในสถานศึกษาทั้งแง่ขององค์ความรู้การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้การมีส่วนร่วมของเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนชุมชนรวมไปถึงประชาชนและยังเป็นการสร้างวัฒนธรรมการมีสุขภาวะร่วมกันตามเป้าหมายแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ของชาติด้วยนะคะการประกวดครั้งนี้มีโรงเรียนทั่วประเทศสนใจสมัครเข้าร่วมทั้งหมด เก้าสิบห้า แห่งด้วยกันค่ะใน สาม ระดับนะคะก็จะมีขนาดต้นกล้า ห้าสิบหก โรงเรียนขนาดพัฒนา สิบสาม โรงเรียนและขนาดมหาชนอีก ยี่สิบหก โรงเรียนจากนั้นคณะกรรมการได้ร่วมกันพิจารณาคัดเลือกตามแนวทางหลักเกณฑ์ต่างๆค่ะจนมีโรงเรียนที่ผ่านการพิจารณาคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบวิถีนันทนาการระดับความสามารถเหรียญทองในที่สุดได้โรงเรียนขนาดต้นกล้าเหลือ หก แห่งด้วยกันโรงเรียนขนาดพัฒนา สี่ แห่งและโรงเรียนขนาดมหาชนอีก สิบสาม แห่งนะคะก็มีการมอบกิตติบัตรมอบโล่รางวัลค่ะนอกจากนั้นมีการจัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนเรื่องพื้นที่สร้างสรรค์เพื่อเยาวชนพัฒนาคุณภาพชีวิตผ่านนันทนาการรวมถึงการแลกเปลี่ยนมุมมองอนาคตพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเยาวชนไทยก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับเยาวชนได้มีส่วนร่วมมาออกแบบมาดูแลพื้นที่ผลักดันให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ที่แท้จริงแล้วก็ยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ